รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน ในสัปดาห์หน้านี้นับตั้งแต่วันจันทร์ที่31สิงหาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่6กันยายน สัปดาห์หน้านี้มีเรื่องให้ชาวเมษคิดเครียดจุกจิกใจอยู่หลายหลายเรื่อง หนึ่งในนั้นนะครับคือเรื่องของภาระหน้าที่การงานที่คุณมีความรู้สึกว่ามันโอเวอร์โหลดเกินไป หรือความรับผิดชอบบางอย่างที่ชาวลัคนาราศีเมษมีความรู้สึกว่าตัวเองแบกรับภาระมากกว่าคนอื่น
บ้าเปล่าเนี่ย
นะครับ ทำให้ชาวเมษนั้นไม่ค่อย happy ในเรื่องของงานเท่าไหร่นัก รู้สึกจุกจิกใจรู้สึกว่าทำไมภาระมันเยอะนะครับแต่ก็อธิบายให้ฟังเพิ่มเติมตรงนี้ว่า ขอให้ชาวเมษได้รู้นะครับว่าถึงแม้ว่างานมันจะไม่ค่อย happy นักแต่การเงินการทองนั้นยัง smooth ไปได้ตลอดทั้งสัปดาห์ และการเงินมีแนวโน้มจะไปในทิศทางที่ดีซะด้วยดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวศุกร์ยังคงโคจรเป็นราชาโชคอยู่ และการเงินต่างๆจะ happy อย่างมากในช่วงวันพฤหัสและวันศุกร์พฤหัสที่3ศุกร์ที่4 2วันนี้ชาวเมษติดต่ออะไรในเรื่องของการเงินจะได้รับความสำเร็จ จะมีโชคดีในเรื่องของการเงินการทองมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของออเดอร์ต่างๆในลักษณะถ้าเกิดคุณทำธุรกิจส่วนตัวมีออเดอร์ที่ดีต่างๆหรือว่ามีเขาเรียกว่า income ที่ดีสำหรับคนที่ทำงานพิเศษหรือเป็นฟรีแลนซ์ นะครับอันนี้คือเรื่องเงินที่คุณจะได้แต่ปัญหาในเรื่องของงานน่ะจุกจิก นะครับค่อนข้างจุกจิก detail มันเยอะก็อย่าท้อแล้วกันครับในสัปดาห์หน้านี้คืองานปัญหาเยอะแต่เงินโอเค ก็ซินแสหมิงแนะนำว่าให้ชาวเมษนั้นมองไปที่ผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับไว้ก่อนคุณจะได้สบายใจนะครับ อย่างไรก็ดีครับนะครับมี2วันที่ไม่ดีในสัปดาห์หน้านี้นะครับเป็น2วันหัวท้ายก็คือในวันจันทร์ที่31กันยายน31สิงหาคมแล้วก็วันอาทิตย์ที่6กันยายน2วันหัวท้ายนี้สำหรับชาวเมษนั้นต้องระวังนะครับระวังอุบัติเหตุระวังเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัว ระวังเรื่องปากเสียงหรืออาจจะมีคนนำคุณไปพูดในแง่ที่ไม่ดีก็เป็นไปได้ ส่วนอีกวันหนึ่งนะครับที่ต้องระวังไว้บ้างแต่ไม่เท่า2วันที่ผมได้เกริ่นไปก็คือวันพุธนะครับวันพุธที่2วันพุธที่2พยายามสงบปากสงบคำอย่าไปสร้างประเด็นอย่าไปทำอะไรให้มันเป็นเรื่องโต้แย้งโต้คารมกันเพราะว่าจะเกิดความเสียหายแล้วก็คุณเองก็มีความรู้สึกว่าคุณตัดสินใจผิดพลาดที่ไปมีเรื่องหรือว่าไปขัดแย้งด้วย นะครับนี่คือ ดวงชะตาในสัปดาห์หน้านี้ของชาวลัคนาราศีเมษ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าดาวความรักของคุณได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคครับผมพยากรณ์ว่าชาวเมษจะเป็นหนึ่งลัคนาราศีที่มีเสน่ห์ดีทีเดียว มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นแล้วคุณก็มีโอกาสนะครับสำหรับคนที่ยังโสดมีโอกาสจะมีคนมาแอลมีคนมาขายขนมจีบมีคนมาชอบพอคุณเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้านี้เรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโดยเฉพาะในวันอังคารที่1และวันศุกร์ที่4กันยายน ซินแสหมิงก็ขอให้ชาวลัคนาเมษทุกท่านโชคดีครับไปก่อนสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า
ครับสำหรับท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับว่าถ้าต้องการอยากจะขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับซินแสหมิงไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยออฟฟิศอาคารร้านค้าต่างๆรวมไปถึงการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาเกี่ยวกับศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE ID masterming 6666 นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้กับท่านได้ทราบนะครับและสำหรับเรื่องของคอร์สที่จะเปิดอบรมในครั้งต่อๆไปก็สามารถสอบถามได้ทางไลน์นี้เช่นกันขอให้ทุกท่านนะครับประสบกับความสำเร็จโชคดีเงินทองไหลเข้าบัญชีทุกวันขอบคุณครับ